วิ่งโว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 
มันเลยฆ่ากันเดียตาย
ตายแก
โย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 
โอ้ยโชคดีไปนะโอ้โห
อ่า
คนคนตัว
ไม่ไม่จีแมน
โอ้ไป
พักกูมาสักทีเอ้ยจีแมน กูวางรอบเหรอ
โอ้พอแล้วเบอร์จริงๆมันไม่ได้ต่อยกันแน่เนี่ยเบอร์จีเหลี่ยมเหรอ
จีแมน อ่าโดนหลอกโดนโดนเหลี่ยมจีแมนโดนเหลี่ยม
เบอร์ก็แค่โดนไปแล้วเดียว เบอร์หน้าเบอร์ไม่ที่
จีแมนโดนเหลี่ยมจีแมนโดนเหลี่ยมยอมตาย
โอ้ ใจว่ามัน ตายเลย
เฮ้ยต้องมีทำไม เฮ้ยขอตัวช่วยหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่มันก่อนไป นี่มันก่อนทุบ นี่ มันก่อนทุบแมนนี่
ไหนดูสิ หน้ามันดับไม่หมดโอ้โห
นี่มันไม่ใช่จีแมนนี่มัน
โอ้ยเยอะเยอะข้างใน
นี่มันกูโดนเหลี่ยมนะเนี่ย โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยกองเบอร์เลย
บาดเจ็บสาหัสเลย โอ้ยเจ็บหนักจริงๆปืนฉันก็หล่น
โอ้ไม่ครับแต่ก็แมน อะไรพี่ใหญ่ของเราโอ้โห คันขับ